สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับบักเกอร์อีกแล้วน้องเกอร์เนาะมีคนคิดถึงเยอะเลยเกอร์นะมีคนคิดถึงเยอะเลย ซึ่งหน้ามันก็จะเศร้าๆหน่อยนะครับ <laughs> เฮ้ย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 ซึ่งวันนี้นะผมก็มีเสื้อมาใส่ให้มันเนาะก็มี2ตัวแหละแต่ว่าจะมาใส่ให้ดูตัวนึงนะวันนี้ ตัวนี้เลยก็คือเสื้อก็อตจินะครับนี่เห็นนะนี่มาดูนะว่าแมวตัวนี้นะครับมันจะใส่แล้วมันจะน่ารักหรือเปล่าหรือมันจะน่าถีบนะครับ <laughs> ผมเคยใส่มันแล้วนะครับแต่ว่ามันแบบว่ามันดิ้นมากดิ้นมากพอแม่ผมใส่ให้มันนิ่งเลยไอ้เกิร์นะครับตอนนี้เป็นลูกรักแม่ผมไปแล้ว <laughs> ไอ้เกิร์แบบเชื่องอะเชื่องกับแม่ผมนะครับแต่ว่าผมกับน้องผมหรือพ่อผมนี่มันจะวิ่งหนีเกิร์ นะใส่ไหม ใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหมโอเคเดี๋ยวผมขอใส่ชุดในมันก่อนเดี๋ยวผมให้น้องผมใส่เนาะผมขี้เกียจเอ้ยอย่ากัดดิเฮ้ยเกอร์มันจะกัดผมอย่างเดียวเลยอะกัดดิกัดดิกัดดิโอเคมาใส่มาใส่ตอนนี้นะครับทุกคนไอ้เกอร์มันไม่ยอมใส่มันนอนนิ่งเลยเกอร์ ใส่ให้เขาดูน้อยเกอร์ดูมันสิ <laughs> มันนอนแล้วอ่ะคือแบบไม่อยากใส่แล้ว โอ้ยอยากเลยเนาะเกอร์ใส่นิดนึงนะให้1,000ให้1,000เกอร์ให้1,000เกอร์ ใส่เถอะ ใส่เนาะ ใส่ครับใจปะจะใส่หรือไม่ใส่ <laughs> เก็ตอนนี้นะครับคือแบบว่าคือแบบไม่เอาอะไรแล้วใส่มันก่อนนะครับแป๊บนึงโอเคนั่นตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าขาผมไม่ได้ใส่ให้มันนะครับ <laughs> เฮ้ยไอ้เก้อจะมุดอย่างนี้ไม่ได้ขึ้นมา นี่เป็นไงล่ะโคตรเท่เก้อลุกขึ้นหน่อยเก้อเฮ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมองตาดูโลกหน่อยเก้อ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะเก้อโคตรเท่เลยเก้อเห็นนะบอกแล้วถ้าใส่แล้วมันจะเท่นี่นี่นี่เดี๋ยวใส่ฮูดแท้นี่เป็นไงเท่ปะเท่จัดเท่จัดตอนนี้นะครับไอ้เก้อได้นิ่งไปแล้ว <laughs> ได้นิ่งไปแล้วเอาแล้วนิ่งไปแล้วเก้อพูดอะไรหน่อย เฮ้ย เก้อ <laughs> มันนิ่งมันไม่อยากขยับตัวแล้วตอนเนี้ยคือแบบถ้าผลักเอ้ยอย่ากัดดิกัดกันทำไมเราเก้ออ้าวใส่ hood ใส่ hood ใส่ hood เท่เท่เท่แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ชุดให้มันตลอดนะครับก็จะใส่ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้แล้วก็เอา <laughs> ออกให้มันนะครับเพราะว่าแมวมันใส่แบบว่าได้ไม่นานนะครับเพราะว่ามันจะอึดอัดเนาะเก้อเนาะ โคตรเท่เลยเก้อ <laughs> มันจะกัดอย่างเดียวเลยเก้อใจเย็นดิเก้อ เนี่ย <laughs> เฮ้ยกัดทำไมเล่าโอ้โห นี่ <laughs> มันอารมณ์พ่อจอยมันอารมณ์พ่อจอยนะครับทุกคนตอนนี้เอาไงเอาไงเอาไงเกอร์เอาไงเอาไงอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อเพื่อนไอ้เกอร์มานะครับ1ตัวนะแต่ว่าไม่รู้ตอนไหนอีกนานเลย นะครับทุกคน เกอร์ <laughs> มันไปติดมุมเลี้ยวมันไม่เอาอะไรเลี้ยวตอนเนี้ยเอ้ยเกอร์ เกอร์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  เกอร์เกอร์เกอร์ <laughs> มันก็น่ารักอยู่นะครับแต่มันน่าเตะมากกว่าเนาะน่าเกินเนาะโอ้ยเนาะ ไอแมวตัวนี้นะครับมันไม่ชอบให้เกาคางนะครับมันชอบให้เกาแบบว่าไอแล้วลูบหัวมากกว่านะครับนี่นะโอ้โหโอเคอ่ะถอดชุดเกอร์ถอดชุดเป็นไงเกอร์ชุดนี้เท่หรือเปล่าชอบไหมเฮ้ยชอบเปล่าชอบไหมเฮ้ยมองมันมอง <laughs> เฮ้ยสำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็ใส่เสื้อให้เกอร์แล้วแต่ว่าตอนนี้ผมเจอแค่เสื้อตัวเดียวนะอีกตัวนึงก็แบบว่ายังไม่ได้ซักเนาะอ่ะว่าไงเกอร์ bye bye คนดูหน่อยติ๊กเกอร์ bye bye คนดูเร็ว bye bye คนดู bye bye ครับจุ๊บจุ๊บดิเกอร์ <laughs> มองสิมองเออมอง มองดูนะครับก็เวลตัวนี้นะครับเอ้ยจุ๊บจุ๊บปะจุ๊บปะจุ๊บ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 หน่อยจุ๊บจุ๊บคนดูจุ๊บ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  จุ๊บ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 ซึ่งเนี่ยนะเสื้อตัวเนี้ยเกอร์ที่ใส่ไม่แกะนี่เป็นไงอันนี้คือ CEO ของที่นี่ <laughs> เป็นผู้จัดการใหญ่เป็นคนที่แบบว่าอยู่แบบสบายอะไรอย่างนี้ มองดูมอง ก่อนที่เราจะลาไปนะครับผมก็จะถ่ายเกอร์ให้ทุกคนดูนะครับมันจะเป็นยังไงเนาะนี่ ก็ตัวนี้นะครับมันแมวไออะไรวะสกอตติชกับอะไรนี่แหละกับไออเมริกา ประมาณนั้นน่ะ shotgun shorthair อะไรไม่รู้ <laughs> อันนั้นแหละนะครับเป็นแมวที่แบบว่า2สายพันธุ์นะครับรวมกันนะครับในตัวนี้ ซึ่งตัวต่อไปนะครับผมเล็งไว้เป็นสกอตติชเนาะแต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับทุกคน <laughs> จะกัดทำไมล่ะเกอร์มันนี่อารมณ์พ่อจอยเหรอเกอร์ เอาไปแล้วเอาไปแล้วไปไหนจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเกอร์จะไปไหนเอ้ยโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อรักทุกคนนะครับจุ๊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 บ